น้าลำไยก็ไม่อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ว่านะน้าลำไยต้องไปเจอแฟนคลับอีกแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนนี้พี่จะลงบัญชีตัดเงินเดือนน้าลำไยเหมือนเดิมแย่จริงๆเลย นี่ว่าแต่น้องผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นอะไรมากไหมเนี่ยเขาจะฟื้นไหมก็ไม่รู้นะคือสมองจะได้รับการกระทบกระเทือนมากหรือเปล่า
โทรเรียกรถพยาบาลดีกว่านะคะ
ดีค่ะ
อืมอืมอืมดีดีดี
เอ๊ะ หรือว่าเรียกร่วมกตัญญูดีคะ
แล้วแล้ว ฟื้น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 แล้วเหรอคะ
โอ้ค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะ
ค่อยๆค่อย
ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย
ๆคือที่นี่
ใจใจเย็นๆใจเย็นๆนะนี่นี่บ้านพวกนี้เองคือนายอะเหมือนจะโดนรถชนใช่ไหมแล้วนายก็กระเด็นมาอยู่หน้ารถพวกเรา พวกเราช่วยนายไว้นะ
อ๋อ แล้วแล้วพวกคุณทั้งสามคนเป็นใครกันล่ะครับ
เออคือพี่ชื่อทิพย์นะจ๊ะเออเป็นพี่สาวของน้องสองคนนี้จ้ะ
ส่วนเราไทยเป็นคนร้อง
ส่วนเนี่ยพร เป็นคนสุดท้อง
อ๋อ ครับ ขอบคุณจริงๆนะครับที่ช่วยผมไว้อะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ครับผมชื่อชายครับผม
ชายนะอืม เอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใช่จ้ะนี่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 พี่เตรียมยาหอมไว้ให้ทานหน่อยนะจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้น
ขอบคุณครับ
แล้วนี่อาการเป็นไงบ้างอะให้เรียกรถพยาบาลไหม
อ๋อไม่ต้องดีกว่าครับผมว่าผม ค่อนข้างดีขึ้นแล้วครับเหมือนงีบๆไปเมื่อกี้มันมันดีเลยครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ดีแหละ แล้วนี่เป็นไงมาไงมาเดินให้รถเฉี่ยวอยู่ในซอยนี้อะ
นั่นสิ
คือ ผมเนี่ย มาจากอยุธยาครับ ผมเข้ามาที่กรุงเทพเพราะว่าผมอยากที่จะมาหางานทำผมก็พยายามหาห้องพักห้องเช่าแต่ว่าบางที่ก็เต็มครับ บางที่ก็แพงเกินไป อย่างล่าสุดเนี่ยครับ ผมไปที่ พี เจ Apartment ใกล้ๆนี้ เขาก็ไล่ผมออกมาอย่างกับหมูกับหมาครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ กะว่าจะไปหาที่นอนเอาที่ป้ายรถเมล์ครับ
โถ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 น่าสงสารน้องชายจริงๆเลยนะเออคือจริงๆเนี่ยพวกพี่เนี่ยเป็นเจ้าของ พี เจ Apartment จ้ะ
จริงเหรอครับ เออ แล้วอย่างนี้พี่สาวคนสวยพอจะมีห้องเช่าให้ผมแบบถูกๆสักห้องนึงไหมครับ
คือ ถ้าเราให้เขาเช่าห้องเพราะความหล่อของเขา เราจะดูไม่ดีหรือเปล่านะ
ถ้าเราอยากช่วยน้องชายแล้วขอร้องพี่ทิพย์ มันจะดูออกนอกหน้าหรือเปล่านะ
นี่อยากให้ผู้ชายคนนี้มาอยู่ใกล้ๆอ่ะเขาหล่อเขาสเปค
ไม่ชอบอ่ะ แต่ไทยกับพรอ่ะไม่น่ารู้หรอกคงคิดว่าเราอยากได้เงินมากกว่า เอ่อน้องชัยจ๊ะคือจริงๆเนี่ยที่อพาร์ตเมนต์ของพี่เนี่ยมันก็ยังเหลือห้องว่างอยู่อีกหนึ่งห้องนะ จริงๆพี่ก็ให้เช่าได้ในราคาพิเศษนะจ๊ะ
เออ
ขอบคุณมากเลยครับ
เออ
หัวใจดีจริงๆอ่ะ
เออเออ ทิพย์ทิพย์
ฮะ
ห้องนั้นมันจะดีเหรอพี่มันปิดตายมานานแล้วนะ จริงค่ะแล้วถ้าเขาเจออะไรขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
จริงๆอ่ะเออมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะแล้วพี่ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้เรื่องของประวัติอะไรที่ห้องนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมันก็น่าจะอยู่ได้
แต่ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราซวยนะ
มันก็ไม่น่ามีอะไรไหมเรื่องมันก็นานมาแล้วนะที่มันเกิดที่ห้องนี้เนี่ย
ห้องนี้มันมีอะไรเหรอครับ
ก็ห้องนี้มัน
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง